สวัสดีทุกคนเกมนี้เป็นเกมเพิ่งหัดเล่นเกม Free Fire นะคะ ก็มันรู้สึกว่าไม่ค่อยเล่นเกม Free Fire สักเท่าไหร่อะนะ โอเค เล่นเกม ไม่ค่อยอยากเล่นเกม Free Fire สักเท่าไหร่ ก็ไม่น่าจะทำงานกันนะทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่กินอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าหนูเล่น ไอ้นี่เล่นกากก็ขอโทษด้วยเพราะว่าอันนี้ก็ หัดเล่นด้วย เสียงอันนี้ก็เพราะว่ามันก็แบบ ต้องเข้ามาเล่นเกมนี้จริงๆอ่ะทุกคน แง่ไม่อยากเล่นเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ก็
สู้อย่างมีสไตล์
ทุกคนรอบนี้หนู ไม่อยากเล่นเกมนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้จะตั้งไว้ ป่วนเกม Free Fire ไม่ได้ ก็ เราก็ไม่อยากทำแนวเท่าไหร่ เพราะว่าแบบ แต่ว่าทุกอย่างเราต้องทำแบบ ก็ไม่รู้ทำไม ง่วงนอน เรามาที่สนามบินน่าจะถูกที่แล้วเพราะว่าสนามบินตรงนี้มันอาจจะมี ปืน ก็เป็นได้ นั่นไหนอยู่บนหลังคา จ้า คงไม่โดนยิงตายใช่ไหมเราอะใช่เราโดนยิงตายไหม ได้ของดีเพียบ ก็แบบ ยังแบบพยายามจะเล่น Free Fire ก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นดีไหม แต่มันต้องจำเป็นเล่นเจอคนนะ ใช่ไหมคนนั้นคนใช่ไหม ใช่คน แล้วต้อง ตั้งสติ ตั้งสติสิ เราคงไม่โดนซุ่มยิงใช่ไหม ถ้าโดนซุ่มยิงขึ้นมานะ หาคน คนไม่มีเลย ไม่มีก็บ้าแล้วอ่ะ <laughs> คือเราเล่นไม่เป็นก็ทุกคนอย่าว่ากันนะ เมื่อกี้เขายิงมาจากทางนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเราเดินไม่รู้นาวก่อนแล้วกัน นั่นนายซีสเลย นั่นนายซีสเลยซีเลยซีเลยซีเลยแตก <laughs> มีคนอยู่บนนะคะ โอเครีบไป แตกหนึ่งนะครับ ตายตรงไหนอะช่างเถอะ มองซ้ายมองขวา นี่ไง ใช่ไหม อือหือ มันก็พอๆกันอะอันนี้ซุ่มได้ โอเค เราใช้ซุ่ม ไป เราค่อนข้างเสียว นั่นไงเจอคน ตาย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 เออ เล่นไม่เก่งจริงนะอันนี้เล่นไม่เก่งจริง <laughs> แค่สองคนได้สองคนก็บุญแล้ว มีอะไรบ้าง โอ้โห อือหือ อือหือ อันนี้ซุ่มได้ไหม ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวไปหาของเพิ่ม วงจะบีบหรือยังเขตปลอดภัยลดลง เราเล่น เราต้องทำคลิปแนว คือไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักหนูพลอยไหม <laughs> ยังไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักชื่อเราเลย โอ้โห เล่นไม่เก่งจริง 3 คน ได้ไงอ่ะ ไม่รู้ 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 ไม่รู้เลยเก็บของก่อนแล้ว เมื่อกี้เห็นมีลูกกระสุนใช่ปะ นี่ใช่ปะ เออ ไม่แน่ใจ คือแบบในไม่แน่ใจว่าทุกคนได้รู้จักหนูเต็มตัวไหมนะคะ แต่ทำไมถึงแบบทุกคนก็คิดว่าเราอายุน้อยนะ แค่เสียงแล้วก็คำพูดก็รู้แล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม วงมันจะบีบหรือยัง ถ้าเราชนะก็แปลว่า ไม่รู้ทำไม <laughs> ถ้าเราชนะก็บ้าไปแล้ว เพราะว่าเราไม่เก่งด้วยซ้ำไป ของไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าเราเป็นมือสมัครเล่น แค่ทักษะการเดินอะไรต่างๆก็รู้แล้ว แล้วก็ตัวละคร กระเป๋าตึบ ตึบตึบตึบ ตรงนี้ไม่ต้องมีคนมาสักคนสิ อันนี้เคยดูนะ อือหือ นี่อะไรอ่ะ ไม่ซื้อดีกว่า ส่วนมากเขาจะมาซื้อกัน แต่เราแค่เก็บของก็พอแล้ว อุ้ยตา เจ็บจี๊ด ผู้ใด นั่นไง ผู้ไหนวะ แอบเนียนจิ๊บจ๋าย โอ้โอ้โอ้ตายแน่นอนเลย ดูแล้วสภาพ ยังหาคนทำไม่เจอเลย หน้าไหนด้านหลัง นั่น ไปไหนวะ อือหือ ยิงเดาะหลังนี่เองเพิ่งจะรู้ตัว คนโดนยิงเพิ่งจะรู้ตัว อยู่จุดไหนวะเนี่ย หนีไปแล้ว ช่างเถอะ เราพูดปล่อย บังอาจ เย่ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว นั่นนะ <laughs> ตายตรงนั้นไป ไม่ไปเก็บของด้วยอ่ะ เอาดิ ไม่ไปเก็บของด้วยนะจ๊ะ รู้สึกว่ามีคนยิงมา โอ้ เจอไม้บาสเกตบอล ว้าว โอ้ จีโอเค ยังอ่านอยู่ใช่ไหม โอเค รอบนี้รอบเดียวนะทุกคน ไม่ต้องมาพูดอะไรมาก รอบนี้รอบเดียว ไม่สามารถหมอบได้ โอเค จึ๊บ อ๋อ เจ็บเปล่า รอบนี้รอบเดียวถ้าเราตายก็จบเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถอัดวิดีโอได้นานมาก เพราะว่าแอป CapCut ไม่ยอมเลย เดินบนไปอย่างเงี้ยแหละ ต้องมีคนมานะ โอเค เกตปลอดภัยกำลังมาแล้ว เราผู้เล่นเกมแบบมั่วๆซั่วๆแล้วก็ฆ่าคนไปหลายคนแล้วตอนนี้เหลือกี่คนแล้ว
อ้าวดับ <laughs> ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ให้ดูต่อเพราะว่าโทรศัพท์นู้นไอ้ CapCut นั้นไม่สามารถอัดวิดีโอได้นานเกินไป แล้วก็แบบ <laughs> แล้วก็ตายไปแล้วด้วยนะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็บอกไปแล้ว เพราะว่าเราก็เพิ่งหัดเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เจอกันนะคะพรุ่งนี้นั่นเอง <laughs> และวันที่ 16 อาจจะไม่ได้มาทำคลิปวันที่ 16 17 18 19 20 นะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มาทำคลิปก็เพราะว่าเราอาจจะแบบเราไปแบบ เราต้องไปฉีดวัคซีนอีกด้วยแล้วเราก็ต้องนี่นะหา เราต้องไปฉลองวันลอยกระทงแล้วด้วย ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่หัดเล่นนะคะ <laughs> หัดเล่นจริงอันนี้พูดจริง หัดเล่นเพิ่งจะโหลดมาด้วย นั่นเองขอบคุณค่ะที่ติดตามมาโดยตลอด จุ๊บๆไปนะ